ตัวอะไรอ่ะ ห่างยาง มันก็ตัวอะไรอ่ะขุดขุดขุด อ้าวลงเลยนะ
ที่นี่คือบริเวณท่าเรือของเกาะพยามนะครับ ก็กำลังขึ้นจากท่าเรือที่นี่นะครับ เกาะพยามก็อยู่ที่ตรงหน้าไกลๆโน้นนะครับ เรือลำนี้ก็ชื่อเรือพยามสี่นะครับ เป็นเรือที่รับเรามาจากบนฝั่งที่จังหวัดระนองนะครับ เดินทางมาที่นี่แล้วก็มาเจอกับ ลุงเลินนะครับนำรถสกายแล็บมารับเราเพื่อที่จะเดินทางไปยังที่พักซึ่งอยู่บนเกาะนะครับ
พูดไปด้วยดีครับลูก
คืนนี้พักที่ลัคกี้รีสอร์ทหนึ่งคืนนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูสภาพภายในเกาะนะครับ ว่ายังมีความเป็นธรรมชาติอยู่บ้างนะครับ แล้วก็จะ พาเด็กๆไปเล่นน้ำที่อ่าวใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเย็นแรกที่มานอนที่นี่นะครับ แล้วก็จะได้เห็นสภาพภายในเกาะนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรียกลูกกัน ก็พยายามเป็นตำบลหนึ่งแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีโรงเรียนถึงระดับชั้นป หกนะครับ พอมหนึ่งก็ต้องเข้าไปเรียนที่ในเมืองคือ ระนองนะครับ เกาะพยามก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับ มองไปโดยรอบก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ถนนที่ต่อจากท่าเรือ ก็จะเป็นบริเวณค้าขายนะครับ ช่วงนี้ก็จะซบเซานะครับ จะสังเกตเห็นว่าส่วนมากก็จะปิดกิจการไปเยอะนะครับ ก็สิ่งก่อสร้างจำนวนมากก็ผุพังไปนะฮะ สภาพแวดล้อม บนเกาะส่วนมากก็จะปลูก ต้นกาหยูหรือว่ามะม่วงหิมพานต์นะครับ บางส่วนก็จะทำเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักนะครับ ถนนที่แยกเข้ามารู้สึกว่าถนนจะแคบมากนะครับ เป็นซอยเล็กๆนะครับ ขึ้นนั่งรถสกายแล็บของคุณลุงเลินก็ปวดเอวน่าดูนะครับ ระบบกันสะเทือนไม่มีนะ ถนนหนทางก็ขรุขระเป็นแบบนี้นะ ก็ได้บรรยากาศของพื้นบ้านไปอีกอย่างหนึ่ง สังเกตดูโฮมสเตย์แต่ละที่ก็สร้างให้มีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองนะ สภาพแวดล้อมก็จะเป็นสวนกาหยูหรือว่าสวนมะม่วงหิมพานต์เห็นกันอยู่ทั่วไปนะ ลัคกี้รีสอร์ทก็เป็นรีสอร์ทที่ ใช้พัดลมนะ แล้วก็ราคาไม่ถึงพันนะ ก็มีร้านอาหาร ที่สวยงามนะฮะ ในตอนกลางคืนก็จะมีแขกชาวต่างชาติมากินอาหารกันที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะ ก็น่าเสียดายว่า กิจการบนเกาะส่วนมากก็จะเปิดบริการถึงแค่เดือนเมษายนนะครับ หลังจากนั้นก็ ไม่ได้เปิดบริการนักท่องเที่ยวนะ
No, it's under you.
จากลัคกี้รีสอร์ทก็เดินมาที่อ่าวใหญ่ สภาพถนนก็แคบๆเล็กๆแบบนี้นะครับ
อืม
บริเวณข้างทางก็เป็นสภาพที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับ
มันมีเจ้าของอยู่
สังเกตดูมีป่าหวายด้วยนะครับ ก็ผมชอบสภาพธรรมชาติที่เป็นแบบนี้นะครับ
ผมก็มาช้าไป
เกาะพะยามบริเวณรอบๆเกาะก็จะมีอ่าวมีหาดทรายหลายจุดนะครับ แล้วก็มีจุดชมธรรมชาติที่เป็นป่า แล้วก็มีนกกระหังด้วยนะครับ บริเวณเกาะแห่งนี้ก็สามารถที่จะไปดูนกกระหังได้นะครับ ก็เป็นเกาะหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า slow life นะครับ
ด้านหลังมันมีอีกสี่ไร่ แล้วก็มีตรงหน้าหาดหัวแหลมนะฮะ
อืม อืม
ตรงนั้นอีกห้าไร่
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่อ่าวใหญ่นะครับ บริเวณที่อ่าวใหญ่ก็จะเป็นที่พักราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แต่ก็เป็นพัดลมนะฮะ ไม่ใช่ห้องแอร์นะครับ ถ้าเป็นบ้านพักห้องแอร์ก็ประมาณคืนละ สามพัน นะครับ คืนที่สองผมก็มาพักบริเวณที่ติดอ่าวใหญ่แห่งนี้นะครับ กลางคืนช่วงดึกๆประมาณตีสองตีสาม ลุกมาส่องปูเสฉวนบกนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ การส่องปูเสฉวนในตอนกลางคืนนะครับ สภาพของอ่าวใหญ่สังเกตดูตรงบริเวณพื้นที่เป็นสีดำๆก็คือเป็นรูของปูลมนะซึ่งเป็นปูลมตัวเล็กๆนะฮะ ทางด้านขวามือตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าพระอาทิตย์ ยังห่างจากขอบทะเลเยอะอยู่นะ
นั่งรอนี้ก็ได้ครับ
เออไม่เป็นไร
เออไม่ได้เพื่อน
พี่คงไม่ได้นั่งเดี๋ยวค่อยมานั่งเดี๋ยวถ่ายเรื่อง
หรือว่าเดี๋ยวผมดูหลานให้จะเดินเล่นไปนู่นออกกำลังกายไปมา
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ถ่ายเราเล่นอะไรแถวนี้กับหลานกัน
อุ้ยอุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
เห็นไหม
ตัวอะไรอ่ะ สังยัง
อะไรลูก
มันก็ตัวอะไรอ่ะขุดขุดขุด อ้าวลงเลยนะ
ลูก ลูกจะถอดเสื้อก่อนนะเสื้อเปื้อนละ เอามาหาเสื้อมา
อืม
ผมชอบบรรยากาศของอ่าวใหญ่แห่งนี้นะครับเพราะว่าผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับ ช่วงที่มืดค่ำกว่านี้ก็จะมีคนมาเล่นกระดานโต้คลื่นแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าตรงบริเวณนี้นะ การมาท่องเที่ยวพักผ่อนที่บนเกาะพะยามก็ถือว่าเป็นการหลบลี้หนีผู้คนนะก็จะมีผู้คนไม่มากมายเท่าไหร่นะ ชีวิตคนเรานี้แสนสั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จงใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกๆวันนะครับ มาเที่ยวที่เกาะพะยามก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่มีความสุขอย่างเรียบง่ายนะครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ